วัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube M Channel ครับ แล้วก็สวัสดีไปทางเพจ Facebook นะครับ M สเจริญการช่างนะครับ วันนี้มาอัปเดตสต็อกนะครับให้กับลูกค้านะครับที่สนใจอยากจะได้คาดติดผานรถไถนะครับ M สเจริญการช่างนะครับ เป็นคาดติดผานรถไถตรงรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคูบูต้ายันมานะครับอิเซกินะครับฟอร์ดนะครับ ก็เราก็มีจำหน่ายให้กับลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่สนใจอยากจะได้นะครับ เดี๋ยววันนี้มาอัปเดตสต็อกให้ดูนะครับว่าตอนนี้นะครับมีตัวไหนบ้างนะครับ ที่พร้อมจัดส่งก็คือเป็น Ford นะครับผาน 6 ผาน 7 นะครับผาน CMT นะครับหรือผาน NASA ก็ มีนะครับผมแล้วก็เป็นในส่วนของนี่ผาน CMT นะครับรถไถ40 แรงนะครับรถไถ 50 แรงนะครับผาน CMT จะเป็นสีนี้นะครับ แล้วก็เป็นตัว 40 แรง 36 แรงนะครับ แล้วก็ตัว34 แรงนะครับก็มีนะครับผมแล้วก็เป็นตัว 50 แรงนะครับ 47 แรง 50 แรงนะครับ แล้วก็เป็นรุ่น ยันมานะครับยันมา51 แรงนะครับ ก็สามารถใส่ได้นะครับ แล้วก็นี่ครับสินค้าเราพร้อมจัดส่งตอนนี้นะครับ ใครที่สนใจก็โทรมานะครับที่เบอร์ 0887478136 ช่างเอ็ม ส.เจริญการช่างนะครับใครที่อยู่ภาคเหนือภาคใต้นะครับเราก็สามารถจัดส่งให้ได้นะครับแต่ว่าขนส่งก็จะเป็นขนส่งไปรษณีย์นะครับ ก็คิดตามขนาดของสินค้านะครับ ถ้าเป็นรุ่น34 แรง 36 แรง 40 แรงราคาอุปกรณ์ 7,000 บาทนะครับ แล้วก็มีค่าจัดส่งถ้าอยู่เขตแถวอีสาน ไม่เกิน 200 กิโลจากจังหวัดมหาสารคามนะครับ ผมก็บวกเพิ่มค่าขนส่งนะครับ 500 บาทนะครับ รวมเป็น 7,500 บาท ถ้าเป็นรุ่น 45 แรง 47 แรง 50 แรงนะครับ แล้วก็รุ่นยันมา51 แรงนะครับ ก็ราคาอุปกรณ์ 7,500 บาทนะครับ มีค่าบวกเพิ่มไม่เกิน 200 กิโลก็อีก 500 บาท รวมเป็น 8,000 บาทนะครับผม แล้วก็รุ่น ใหญ่ MU 49 ก็ราคาก็จะอยู่ที่ 8,000 บาทนะครับ หรือว่า M60 M70 นะครับ ก็จะไซส์ขนาดเท่ากับ Ford นะครับ ผานใบ 26 นิ้วนะครับ ก็ราคาอยู่ที่ 8,500 บาทนะครับ ก็ไม่เกิน 200 กิโลก็บวกเพิ่มอีก 500 บาทนะครับ ก็ ถ้าเป็นไปรษณีย์นะครับขนส่งไปรษณีย์ก็บวกเพิ่มตามระยะทางนะครับ แล้วแต่จังหวัดนะครับ ใครสนใจก็นี่ครับทักมานะครับ หรือจะเข้าไปดูรีวิวในช่อง M Channel นะครับรีวิวการใช้งานแล้วก็เพจ Facebook นะครับ ค้นหาเป็นภาษาไทยนะครับ M สเจริญการช่างนะครับ ก็จะมีรีวิวให้กับลูกค้าดูนะครับ ในการติดตั้งก็ง่ายครับ ขันแค่น็อต4ตัวก็สามารถติดตั้งได้เลย แล้วก็ไม่ต้องไปดัดแปลงอะไรเพิ่มเติมนะครับ ผมก็ทำตามโครงผานที่ลูกค้าแจ้งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคูบูต้ายันมาอิเซกินะครับ หรือว่าจะเป็นฟอร์ดนะครับ ก็สามารถติดตั้งได้เลย ตรงรุ่นครับขันแค่น็อต4ตัวก็สามารถใส่ได้เลยนะครับ ผมต่างจังหวัดก็มีจัดส่งให้นะครับ ถ้าเป็นภาคอีสาน ถ้าเกิน 200 กิโลผมก็ส่งเป็นธนามัยนะครับ ส่งวันนี้พรุ่งนี้ได้รับสินค้านะครับ ภายใน 1 วันนะครับผมเนาะก็ฝากเอาไว้แค่นี้ครับสินค้านะครับ พร้อมจะส่งตอนนี้ก็นี่ครับตามสต็อกเลยนะครับ แล้วก็จะมีฝั่งนู้นก็จะทำสต็อกไว้ให้ลูกค้านะครับเดี๋ยวจะเพิ่มงานมาเรื่อยๆนะครับ ใครที่สนใจเสร็จนาแล้วก็อยากจะได้ไปเอาไว้ใช้ก่อนนะครับ ก็สามารถโทรได้เลยนะครับ 088-747-8136 นะครับ เพราะว่าถึงช่วงที่ฤดูกาลนะครับ ผมส่งให้ไม่ทันแน่นอน ถึงเวลาใช้ก็ไม่ได้ใช้นะครับ ใครที่ออกรถใหม่ป้ายแดงนะครับ อยากจะได้อุปกรณ์ที่ตรงรุ่นคาดติดรถไถไม่มีโรตารี่ก็สามารถใช้คาดในนาแห้งได้เลยนะครับ ใช้แทนได้เลย เราไม่ต้องเสียตังค์5-6 หมื่นนะครับ ในการซื้อโรตารี่ก็ติดคาดเรามีผานไถอยู่แล้วเราก็ติดคาดแทนได้เลยหว่านข้าวหว่านข้าวโพดนะครับ หรือว่าจะเป็นปรับพื้นที่ป่ามันป่าอ้อยก็สามารถใช้ได้นะครับ ใครที่สนใจก็โทรมาที่เบอร์ 0887478136 หรือจะแอดไลน์มาสอบถามก็ได้นะครับผมก็คลิปวิดีโอนี้ก็ฝากเอาไว้แค่นี้ สวัสดีครับ